สวัสดี ee, ทุกคนสวัสดีนะสวัสดีอินที้์ก็รับเข้าสู่ช่องปองสาวนาลูกส,สาวนาันหน้านั่นเองเนาะคือตอนนี้เราจิมานังเราอยังถือฟังมืดฝนใหม่แล้วพี่น้องอุงเนเสพฝนจะมาอีกแล้วนะคะตอนนี้เขาหนังอยู่เบียงหน้าบ้าน ไปดีทุกบอลทุกหมองทุกแกนะมือนีกับซิมาตอบคำถาม FC ใหม่พี่เพิ่นเอย์ยังหรอกอเป็นสื่อภาษาอังกฤษเราป้องกะต้องขอให้นะัอ่านมาได้ PK บอก BK BK นะแต่ว่าเป็นสื่อเงาๆหรอป้องกะอ่านอ่านบอกไข่ออกว่าเพิ่ออนอซย์ยังจะมาตอบคำถามนะคะ คนนี้ดดถามมาว่ะสาวกองทำงานอะไรมาเนาะทำทำงานอีหยังเนาะแล้วก็ทำอยู่แถวได้เนาะได้เงินเดือนจากบาทเนาะ<ม>อันนี้เพิ่็เคยเคยบอกไปหลายคลิปแล้วเนาะ <c oughs> เคยบอกไปหลายคลิปแล้วแต่ว่าบางคนก็นยังจะโบได้ฟังทุกคลิปเนาะ <c oughs> บางบางคนกะเขาเมาใหม่เนาะ คนงคนเขามาใหม่บางคนก็นยังจีบบอทันได้เห็นทีปองรีวิวไปก่อนหน้านี้เนาะทำยาง,ยางมะมว่วงมะม่วงอยู่ในตู้เย็นปองบอได้เป็นเงินเดือนเด้อทุกคนเนาะปองทำเป็นรายวันเนาะทำบอทได้ในเงินเดือนเท่าไรเนาะปองบอได้เป็นเงินเดือนเนาะปองทำเป็นรายวันนะคะทำรายวันได้วันละ320บาท ซื้อเองอยู่เองเนาะกินเองอยู่เองเนาะเช้าห้องอยู่ซื้อข้าวกินพอละสามร้อยยี่สิบบาทแต่ว่า <c ười> คือทำรายวันเป็นบ่ทำรายวันคันมือได้ไปทำก็คือร่ได้นั่นแหละและส่วงสองปีหลังมานีนะอันตรายเลยนะเนาะบ่ได้ทำงานเป็นปกติเลยเนาะก็จะทำอยู่แต่ว่าจะทำอาทิตย์ละ 4วันสมวันแล้วแต่เนาะช่วงโควิดมานะ่ะแบบว่าอาการนักหน่วงเติมเนาะก็จะบอได้ทำงานเป็นปกติแต่ว่าได้ค่ะซือกินนั่นถือว่าบุญหัวแล้วเนาะเป็นแบบว่าจังได้ละช่วงทีแบบว่าอยู่อยู่ ่วงโควิดน่ะลำบากแน่พี่น้องเพราะว่าพงทำเป็นรายวันแล้วก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะออกหนึ่งครั้งนะออกทุกวันเสาร์ถ้าสมมุติว่าทำเต็มอาทิตย์เงินก็จะออกทุกวันเสาร์ได้พันเประมาณนี้แหละเก็บได้ก็ได้เก็บก็ได้ก็เบิดเงิน <laughs> ประมาณนี้เนาะซื้อกินซื้ออยู่นะ เก็บได้ก็ได้เก็บก็ได้ก็บมมีเงินเก็บหล่วครับนั่นแหละแต่ว่าสองสองปีหลังมาเนี่นะส่วงโควิดนี่ยากยากบมมีเงินเก็บเลยอันนี้วอาตามตรงบมมีเงินเก็บมีเงินสื่อกินไปวันๆนะ่ะมันดีแล้วเนาะคือแต่ก่อนปีก่อนก้อนนะ่ะมันจะได้เงินอยู่เนาะทำงานทุกทุกทุกวันแล้วก็ มีโอมีอย่างก็จะได้เงินนะสร้างบ้านสร้างเงินอยู่บ้านนะแต่ว่ายังขางค่าอยู่ตอนนี้เ่านได้แล้วเนาะครัววงหัวใจเฮ็ดครัวในประมาณสองสามปีขนบใสซปีโควิดนี่ก็สี่หาปีเข้าไปแล้วยัง่ทันได้ครัวยังมี้องหนามในบ้านเนาะ,ะนั่นแหละช่วงนี้นะคือเอาชีวิตให้มันหลอดไปจากผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปนำกากันี่้มันได้ซะก่อนเนาะ ก็ถือว่าด,ดีแล้วและช่วงลังๆมานี่นะปีลังนะน,นะกงทำบัตรแรงงานนะอาทิตย์หนึ่งถ้าสมมติว่าเงินออกพันเก้าทสะสม,มุติว่าได้ทำงานเต็มอาทิตย์เงินออกพันเก้าก็จะเหลืออยู่หน่อยๆหักไปหนะ้าร้อยเนาะหักค่านี่เนาะเพราะว่าตอนทำบัตรนี่เบิกเงินแถาแก่ทำเนาะ วิกหนึ่งอาทิตย์นึ่งนะออกครั้งหนึ่งก็จะหักอาทิตย์ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยทุกเมื่อนี้ป้องหักมากก็เลืออยู่บร้าลายเลยล่ละเลืออยู่หกพันเลยตอนนี้เนาะแต่ว่าก็ยังหักไปบางอาทิตย์ก็เลือเงินอยู่พันเดียวเพราะว่าบริเตุเต็มอาทิตย์เนาะทำงาน างอาทิตย์จะทำหามือบางบางอาทิตย์ก็ทำซี่มือบางอาทิตย์ก็ทำแค่สามมือเนาะบางทีเนี่ยหยุดหยุดสุกเสาร์อาทิตย์จันท์บางทีนะผนะันวันหยุดน,นะบางทีก็หยุดสุกเสาร์อาทิตย์ไม่ซีนะประมาณนี้นะคือจริงๆเราเหนกบ็บริยาให้หยุดต่อม,มันมันมมีงานเขาช่วงโควิดมานี่งานก็นหายเนาะ งานก็นหายไปหลายบบมีงานเขาก็เลยได้ยุดบ่อยได้ยุดดูคือส่วนสวงการที่ผ่านมานะยุดประมาณสองอาทิตย์ยุดเงาสองอาทิตย์เนาะส่วนสวงการแล้วก็ก่อนหน้าก่อนหน้าสงการนะก็บ่บมีงานล้ัง,งปีใหม่มาจังหน่อยหนึ่งเนาะส่วนปีใหม่บ่ก่แนนใจคือ ช่วงปีใหม่หรือล้างปีใหม่นี่แหละอนอาคตยุดงเงาขึือกันยุดแบบผมมีกำหนดเลยยุดแบบผมมีงานทำเลยนะยุดนอนกองกันู่หองเลยเนาะแต่ว่าช่วงนั้นก็จะเป็นสะโพะในโรงงานสะโพกในโรงงานกองเนาะที่มันเป็นแบบนั้นร้านอาหารก็ยังอยู่ได้แต่ช่วงล้างมานี่นะโควิดมานี่คือร้านอาหารคนที่ทำร้านอาหารน่ะแย่เบิ ยุดกันคืออยู่ในที่ป้องอยู่อยู่นี่เนาะก็มีหนองมีหลานแล้วก็มีหมูมีออียงอยู่ในนี้นำกัในเห็ดหลานอาหารตอนนี้ยุดนอนกล้องกันอยู่ของแบบ <c oughs> นั่นแหละยาวๆไปเลย14วันเนาะรอรอสถานการณ์มันดีขึ้นว่ามันจะเป็นใสๆตนอนะ ได้เงินเดือนท่าใดนี่าคือก็คำตอบขอเงินเดือนคือบอกเงินเดือนมันบอกตายโตนะมันแล้วแต่เราทํางานว่ามือได้เราทํามือได้เราบวชทำแล้วก็ส่วนช่วงที่หยุดไปเง้วคือบวได้เงินเดือนเลยเนาะคือบวอได้ย,ยังเลยเนาะและะ้วก็เงินเดือนอ่ะคงบวได้เป็นรายเดือนเนาะคงจะได้เป็นรายวันเนาะคงจะได้วันละสามร้อยยี่สิบ 320นี่กินเองอยู่เองเนาะเซาหอมเองซื้อข้าวกินเองซื้อกับข้าวกินเองเนาะแล้วกอยู่ได้บ่ทุกคนถามว่าหลายคนก็อยู่ได้บ่มันกอยู่ได้นั่นแหละพี่น้องอยู่บ่ได้ก็ต้องอยู่ได้เนาะอยู่ได้อีกอยู่อยู่บ่ได้ก็อยู่คือเก่าเนาะคนเฮามันนั่นแหละตเลือกมันบ่ได้หลายพอปานใดดอกเนาะ สูส่ๆไปน้ากันอะไรไนาองามาทํางานอยู่แถวใดบอกทำงานอยู่แถวใด,บอ,วอวดบอกพิกัดใดบอกโอ้ขนาดปองบอกพิกัดนะก็ยังมีคนมาหาแถวนี้ได้อยู่ได้เ,เนี่ยข้าเจ้าเคยอยู่แถวนี้ข้าเจ้ามาถือซือยนะบอนปองอยู่เนาะแต่ว่าขอบอกกันแล้วกันว่าอยู่ตอนนี้ทํางานอยู่กทอมเนาะเขตคลองสานเนาะเหตุโรงงานอีหยังุานะเหตุง,งานอีหยังเนาะเหตุง,งานอีหยังก็คือตอนนี้ก็ สาวโรงงานเนาะเย็บผ้าเนาะแต่ว่าร้านที่พ้ออยมันเม็น,มนเสื้อผ้านะมันเป็นร้านหมวกเนาะเย็บหมวกเย็บหมวกตามออเดอร์นะเด็กหมวกยังแบบนี้นะเป็นสินค้าแบบสาวโรงงานแล้วกะ็สินค้าแบบว่าขาเจ้าสั่งออเดอร์เข้ามาเป็นแบบผลิตภัณฑ์นั่นผลิตภัณฑ์นี้ที่ขาเจ้าเห็ดหมวกนั่นนะและะ้วก็ ช่วนนี้ก็คือหลายๆบริษัทนะ่ะเขาปิดหลายๆบริษัทกับบอดีอยู่บดได้นะกับบรด้มีผู้ได้สั่งหมวกเขามาเลยเนาะแต่ก่อนแกก็จะมีหมวกนะหมวกทหารหมวกต,วกตำรวจหมวกโซ่โซอย่างนี้นเียนะมันกกจะมีเขามาเนาะมีส่วนปีหนึ่งนะหมวกสีฟ้านะหมวกสีฟ้าทำที่คนไทยเขาใส่กันทั้งประเทศเลย ทำหมวกสีฝาปีนะ่ะลายแขกเนาะมีโอลหลายแต่ว่ามาปีนี้แบบเงียบเงาเลยนะเงียบเงาด้วยสถานการณ์โควิดน,นี่แหละเงียบเงาแห้งอู้หมื่ดพ้นก่ำดำมาเลยเลยทุกคนมื่อนี้คนอาจจะโต๊ะแห้งอีกเนาะมื่อนี้นะโอ้มีคอ้เมนที่รสขาน <laughs> พี่้องคอยพี่้องพุ่งตำรวจ ขี่รถผ่านเพราะว่าแถวนี้ใกล้กับซนนอเนาะก็<ม>จะมีซอยนี้ขี่รถผ่านเขาออกตลอดเนาะเมืดแห้งเลยตอนนี้นะฝนแบบเหมืดแห้งเลยทุกคนเนาะคำตอบกะนี่แหละพี่น้องได้ประมาณนี้เนาะหวังว่าจะถือใจเอฟซีเนาะที่ถามมาเนาะขอบพูดล,ลายๆเนาะที่ถามไทยกันเข้ามาและะ้วก็อยากหูเรื่องเล่าเกี่ยวกับป้องเนาะแล้วก็ เป็นรีวิวนะพี่น้องพ้องกับโบคอยเก่งบปนไรเนนะาะต้องขอโทษขอให้หลายเนะนาะขนเว่าวนี่ก็เรื่องถนัดข่อยเลยเนาะนขนาขนเว้านี่เลเนานะยางเว่าวกัวบแบบบบคอยถนัดแห้งบปานไรเนานะนไปรีวิวต่างๆที่ที่อยู่ข้างนอกนะ่ะก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เด้อต้องขออภัยหลายเนาะหวังว่าจะถือใจแล้วก็ได้คําตอบพ้องกว่าสัจเจเลยนะมุงหว่าไปเนาะคิดว่านะเพราะว่า คลิปที่ป้องว่าวันนี้คือป้องวอกมาไลาคลิปแล้วแต่ว่าสมาชิกที่เข้ามาใหม่เผิ่ออาจจะยังโ่หูนะเผิ่ออาจจะยังบมหูนะ,นจจะนะสุดท้ายแล้วก็ขอให้คนที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้มีความสุขนะคะบางวันจะได้คาตอบที่คาดใจอยู่หลายๆคนที่ยางหูเนาะขอบคุณหลายๆที่สนใจเรื่องราวแล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่แล้วก็ วิธีดําเนินการชีวิตของปองอยู่ในกรุงเทพนะขอบคุณหลายๆนะเมื่อนี้นยะคือแกว่ามืดฝนมาอย่างนักเลยเนาะฝุ่นมืดแห้งอะไรแต่ว่าทางอื่นนะตะวังหันทีที่อยู่ข้างนอกเขาบอกทางหัวหมากค้นตกแห้งน้าถล่มมาสั่นหัวหมากจะป้องหัวหมากยู่่ตรงไหนคือป้องกระเบู้อือกันแต่ว่าถ้าจาคุยโทรศัพท์ก็จะบอกพี่น้องกอทางหัวหมา,ากคนตกน้ําทม่มเลยเด้อมาสั่น โมโหมีผู้ใดอยู่ทางหัวหมากบ่อเนาะพี่น้องรายงานมาเด้อเพื่อเป็นอย่างใดสถานการณ์หนามถั่วบ่อทั้งคุณเนาะขอให้วิกฤตโควิดมันผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะทุกคนขอให้สู้สู้รอดไปด้วยกันนะทุกคนนะกะสำหรับคิมี้บ้องกะฝากไว้สำนีเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามจนจบคลิปเนาะหลวกะขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ใครอยากฮู้เรื่องน่าอียงเกี่ยวกับป้องกะคอมเมนต์ใต่คลิปมาเนาะถามกันมาไดเนาะแล้วก็ถามมีคําตอบได้ที่ป้องตอบได้ป้องก็จะมาทําคลิปตอบคําถามเนาะแล้วก็อ่าน,นแหละพี่นนองเสียงดังแน่จังหน่อยเนาะบ้านติดถนนบ้านคนรวยติดถนน ตอนนี้คือฝนมืดมาแล้วนะทุกคนปองขอจบลิปไปสับเนียกกอนเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยกันเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆคนสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆคนด้วยจ้าไปเร็วดว้ายบายเนะาะบายนะทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ